ลองดูว่ามันจะ พอจะขึ้นสูสีกับเอสเราได้ไหม
เออเขาเรียกว่าสองสองระบบป่ะ
สองระบบสองระบบ
โอ้โห
แต่เน้นแก๊สส่วนใหญ่
แก๊สแก๊สเดินไหมครับเดินไหมครับ ไปเดินไปเดินใช่ไหม โอ้โห
พอจะสู้เอสได้ไหม
โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่
ผมว่าพอได้นะ เราต้องไปสนามบินก่อน
โอ้โห รถตามบิน
ตำรวจเลย
เออเออใช่ รถให้ดู โอ้เฮ้ยเสียง เสียง เสียงท่อก็โอเคเลยนะ
มันก็ไม่ได้ดังมากนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ รถรถอะไรเนี่ยพี่
แต่เวลาเราใช้อ่ะ เราใช้อ่ะ เราต้องการ
อ่า
feel เงียบๆใช่ไหมครับเหมือนรถเดิมอ่ะคืออันนี้เอามาใช้
อ่า ต้อง ต้อง ต้องทำอะไรเพิ่มเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ไม่ต้องนะครับเราแค่ขับ
โอ้นี่มันแท็ก โอ้ได้อยู่ได้อยู่
นี่บอกแก๊สบาง
ฮะ
บอกแก๊ส บอกบาง
โอเค ว้าว
พอได้
ได้ได้ได้ ผมเป็น สมแล้วเป็นนักแข่ง
แค่นี้พอพอฟังพอนะ
โอเคโอเค
มันจะไม่ปลอดภัยต่อ คนใช้ถนน
นี่มัน Super ACCORD นะเนี่ย
ซุปเปอร์ ACCORD
นั่งอยู่กับเฮด หม้อน้ำเดิมอีก
เดิม
จริงอะ นะอันนี้ไม่เดิมนะไม่เดิมนะ
ไม่เดิม
อันนี้ก็ธรรมดานะแต่ว่า
ธรรมดา
ถ้าถ่ายก็โอเคมันแรงตรงไหนเนี่ย แรงตรงไหนวะ
มันแรงตรงฝาสีนี่
จริงเปล่า
<laughs> ใช่
แต่แต่เครื่องเดิมฝาฝามันเทคป่ะมันไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เทค เอฟ ยี่สิบ ไม่เทค อันนี้ใส่ฝา
อ่า
เอฟ ยี่สิบสอง
เอฟ เอฟยี่สิบมันนูนๆใช่ไหมที่มันฝาแบบดำๆนูน
ใช่ครับ หัวเทียนมันจะเอียง
เออ
เข้าไปข้างในฝาไม่สวยก็เลยเปลี่ยน
อันนี้อันนี้
ใส่เครื่อง VTEC
มีมี VTEC ไหม
มี
ไม่มีมีด้วย
มี VTEC
เอาโมโม VTEC ใส่เลย
ใช่
โอ้
แล้วทีนี้พอเราเปลี่ยนฝาเราปาดฝาทำกำลังอัดนิดหน่อยมันก็แคมมันจะไม่ตรง
แขนไม่ตรงอีก
mark มันจะไม่ตรงแล้วก็ใช้เฟืองแคมสไลด์ตั้งเอา
ตั้งอีกอ๋อ
เราอยากได้กำลังอัดแบบไหนเราก็ตั้งเอา
โอ้
มันก็เลยขยับตามเฮดได้นิดนึง
อ๋อ
พอตามแคมคู่ได้หน่อยนึง
โหตามตามไปนิดแหละครับตามจี้จี้ตูดๆเลยอ่ะ
ใช้แก๊ส
โอ้ใช้แก๊ส นี่จุนแก๊สนี่กินนั่งแก๊สมาก็กระโดดเลยเนี่ย ออกตัวเผื่อกินเฮดแล้วเนี่ย
กิน
กินแน่นอนถ้ากระโดดอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเฮดธรรมดาก็
เหนื่อยนะ
เหิดขึ้นคอเลยทีเดียว
โอ
เกียร์ธรรม้ดาเพราะว่านี่เป็นเกียร์ธรรมดา
เครื่องเครื่องบล็อกเนี้ยมันทนไหมช่างแจ็คแบบเนี้ยถ้าละโม
ก็ใช้น้ำมันเครื่องดีๆหน่อยมันก็ทนนะครับ
ละโมแบบนี้มันมันมันดีกว่าเนาะ
ครับ ได้อยู่ครับ
โอ้ โหอย่างนี้เพื่อนๆชาว Accord มาได้เลยครับอู่นี้ ตอนแรกคิดว่าโอ้เปิดมาเนี่ยต้องอลังการนะเนี่ย
เดิม
จะมี regulate มีนู่นมีนี่ไม่มีเลยสักอย่าง เหมือนเดิมเลยสดๆเลยมี มีแก๊สอย่างเดียว หาต้องโมไฟบ้างดิอย่างนั้นนะใช่ป่ะมีระบบไฟมีโมไหมครับ
ก็มีใส่คอย
อันแน่อันแน่ฮะ
โรตารี่ใส่คอยโรตารี่แค่นั้นแหละทำคอยแยก
ไป อย่างเดียว อย่างเดียว
ทำคอยแยกอย่างเดียว
อ๋อ
กล่องเดิม
อืม ไม่น่าเชื่อเนาะ เชื่อเดิมอีก เอ้ยอันนี้มันต้องพันหนาวมากันนี้ไว้อ่า
กันไดชาร์จ
กันในชาร์จ
เดี๋ยว overcharge ร้อนจัด
โหไม่ สะอาดนะเครื่องน่ะไม่มีเยิ้มเลย เมื่อคืนไปอัดมาก็ไม่มีเยิ้มนะ อืม
อ่าโหลดเตี้ยๆใส่ล้อ บี บี เอส เหมือนกันนี่แหละ
โอ้ ใช่
แล้วก็ไปหาตัวญี่ปุ่นมากันชนกันชนหน้าอะไรเขาน่ะ เก็บ
เลอะเทอะ
เจ ดี เอ็ม อะไรเขานี่แหละ
เลอะเทอะเลยอ่ะ
แพงๆทั้งนั้น ชิ้นนิดๆหน่อยๆก็โอ้โหกูจะบ้าตาย
อืม
ล้อเท่าไหร่นะ ล่าสุดแปดเก้าหมื่นอะล้อ
ร้อนใช่ไหม
ล้อที่เขาชอบใส่กันที่ลายอเมริกาที่อะไรเขาเนี่ย
เนาะ ห้องเครื่อง ได้เดิม ซื้อซื้อมาหางหลังนี่แหละ
ซื้อมาข้างหลัง
<laughs> กับฝีมือช่างแหละ หางหลังสวยอ่ะเออ สั่งสั่งที่ไหนเนี่ยหางหลังเนี่ย
ลาซาด้า
จริงอ่ะพูดจริงพูดเล่นอ่ะ
ใช่พูดจริง
เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะ
สั่งในเฟซบุ๊ก สั่งใน เฟซบุ๊ก
มันไม่ขี้เหร่นะบอกให้นะ
เข้ากันเข้ากัน
โอ้โห
ขึ้นอยู่กับเราเลือกหางหลังไหมแล้วแต่คนชอบ
ดูมันดูมันเออมันเข้าเลยนะ องศาอะไรมันได้หมดเลยเนาะ
ใช่แต่พูดถึงองศาท่อนี้ก็พอได้อยู่นะ
ได้อยู่ผมว่า
ยุคเก้าสิบมันจะชันๆขึ้นมาหน่อยเวลามองข้างหลังอะนะ
เออ
เห็นไหม
อืม
อ่ะ องศาได้องศาได้
ได้ได้ได้ โอ้ ก้อนเดียวนี่สวยสองถ้าสองก้อนมันไม่สวยเนาะ
ใช่ครับมันจะท้ายมันจะยาวๆหน่อย
เนี่ยสวยสวย เอาวะเก็บ เก็บตังค์อีกละเดี๋ยว ต้องมีต้องต้องมีรถออกไปเล่นหน่อย อันนี้ล้อแท้เหรอครับเนี่ย แท้ป่ะเอ่ย
ใช่ครับ
อืม
เบามาก
ถึงว่า อ๋อยัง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  ยังวันนี้
เบรกดำจ้ะ
โอ้สวยอ่ะ สวยอ่ะ ไม่พลาดแน่นอน รถช่างแจ็คเนี่ย เดี๋ยวมาเจรจาด้วย <laughs> เดี๋ยวมาเจอ
ยกไปเลย ขับไม่ใช่ยกดิขับไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจรจาด้วยแน่นอน คันนี้มีอะไรพิเศษครับเดิมทุกอย่าง
เดิมทุกอย่าง
เดิมแห้งแห้งอะเนาะ
พิเศษนี่คือ
ไม่มีชนมาเลยอะดู
พิเศษคือแบบ ทำให้มันดี
ใช่ไหม
ใช่ทำให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะใช้เอง
ได้ข่าวรื้อเครื่องมาหมดเลยเกียงเกอหมดทุกอย่าง
หมด ใช่
โอ้โห
ฝาเสริมฝาสูบเดิมตั้ง <laughs> กองอยู่
อ๋อโอเคให้ดูนี่ไง แต่แต่ลองนั่งเมื่อกี้ก็รู้แล้วนะว่าทำถึงอ่ะคันเนี้ย อือหือ
ไม่งั้นมันจะ วิววิวเวลาเรานั่งใช่มันจะวิววิวขับเร็วไม่ได้
โอ้โหนี่แหละ ถ้าเครื่องถ้าถ้าเครื่องดีแต่ช่วงล่างไม่ดีมันก็มันก็ไม่ได้อย่างเมื่อกี้เนาะ
ตายแน่นอนใช่
ช่วงล่างดีแต่เครื่องไม่ดีมันก็มันก็ไม่ได้อย่างเมื่อกี้เหมือนกันโอ้โห
อันนี้ห้องเครื่องก็เก็บเก็บพอประมาณนะ
อืม อืม
ไม่งั้นมันจะรกมาก Accord อะ
ใช่
รกมาก
เก็บลงหมดแล้วอืม
คือเก็บเก็บหมดแล้ว
เต็มเต็มไปหมดอ่ะอืม
เก็บเท่าที่แบบ ไม่ให้มันรก ธรรมดา Accord มันจะลกๆหน่อย
ถ้าถ้าถ้าผมเอาขอขอขออย่างเดียว สีฝาผมนะนี่
สีฟ้าเอาสีอะไรครับ
สีแดงทรายๆหน่อย
พ่นคานี้เลย
สีสี
จัดให้อย่างทาสมใจ
นะสีแดงทรายเขาเขาเขาเรียกไงนะที่เขาชอบพ่นกันนะ
เขาเรียกสีแดงยิงทราย
เออแดงยิงทรายอ่ะโอ้โหรับรอง
จัดไปอย่าให้บ่น
เดิน ถึงล่าอย่างเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวราคามาคุยกัน อืม ทำสีซะหน่อยกันชนหน้าโอ้โหเก็บเก็บงานเนียบๆหน่อยเนาะ
ได้เก็บงานนิดๆเก็บกันชนหน้า
อืม โอ้ย มันเดิมจริงนะเนี่ยเดิมสนิทเลย แจ็คเดิมหมดเลยอะ เดิม แม้กระทั่งกระจกหลังก็เดิม รู้เลยเนี่ยไอ้ลายแบบนี้แหละต้องต้องลายนี้
หาดูยาก
ได้จังเนาะ
คิ้วที่มันสนิทหาดูยาก
อืม ก็ตอนนี้ก็สาสีว่างเนาะตามตามอายุรถเขา
ใช่ครับ
ถ้าลงไปเนี่ยคนสนใจทำไงเนี่ย อ่า
ไม่ขาย ถ้าพี่วุฒิเอาขาย
โอเค <laughs> ได้เลย เดี๋ยวไปขอเมียก่อน
เปล่าเพราะว่าถ้ามันอยู่กับพี่วุฒิอ่ะมันยังเห็นไง
อ่า อ๋อโอ้ขับขับขับมาทุกวันอะทั้งนั้นอะ
เออมันยังเห็นไง
ทุกเสาร์อาทิตย์อะขับขับมาแน่นอน อืม
ถามว่า ไม่เคยได้กำไรหรอก
ใช่รู้รู้รู้อยู่
ได้ทำอย่างเดียว
ได้ทำ แรงนะแรงนะ
ดูสินะ <laughs> ซื้อมา เอามาไม่เป็นเอามาไม่เป็นอะไรคันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนี่ของใครอะ
อันนี้ของเพื่อน
เพื่อนใช่ไหม อ๋อเป็นอะไร เออแล้วปลูกขนุนเหรอครับ นู้นเหรอ
ใช่
มาด้า
สามสองสามโป๊ะปับ
จะปลูกไงแบบจะแบบทำเดิมหรือทำแรงหรือ
เดิมทำเดิม
จริงอะ
เดิมเดิมมันก็แรงอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่เครื่อง บี พี พันแปด
โอ้โห
แรงอยู่แล้วเดิมเดิมมาร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะ บี พี ฝาลายอ่ะ
เหรอ
ใช่
โหแรงนะเนี่ย
แต่ก่อนก็ใส่เทอร์โบ
ทำเดิมคือทำแข่งหรือทำเก็บทำใช้
ทำใช้
ทำเหมือนคันนี้
ใช่
อ๋อ
ขายคันนี้เพื่อเอาเงินมาทำคันนั้น
จริงป่ะ
ใช่
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวรีบหาตังค์หน่อยกันนะ คุ้มอ่ะคันเนี้ย
คุ้มครับ
อืม
ถ้าไม่คุ้มก็ลองไล่ดูเองว่าที่ทำไปมันมันหมดไปเท่าไหร่
<laughs> นี่นะเกิดอาบน้ำมาหน่อยนะโหสวย เนาะ
แค่นี้ก็สีก็ไม่น่าเกลียดแล้วนะ
ไม่น่าเกลียดหรอกโหงี้
สีได้ ล้างล้างเข้าใหม่แล้วเนี่ย
เอาขับขับขับเนาะขับทำงานก็ได้
ใช่
ใช้ชีวิตประจำวันก็ได้
เติมสี่ร้อยไปกลับชลบุรีอย่างมีความสุข
เออใช่
แต่ถ้าเติมน้ำมัน สองพัน ไปกลับหมด <laughs> ลองแล้ว
ใช่ ใช่ไหม
ถึงไปติดแก๊ส
<laughs> โอเค
พังแล้วก็ทำใหม่เครื่องเหนื่อย
ได้เลย โอเคผมครับพี่ช่างแจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับเดี๋ยวมา ติดต่อเรื่อง
หมดกว่าที่เราซื้อมา
นี่ครับ ทำ ทำ ทั้งหมดทั้งหมดเกินเกินราคารถไป
เกินราคารถไปเยอะเลย
ไปเยอะครับ
เสียงก็ไม่ดังนะพูดถึงนะ
โอ้เสียงพอแล้วผมว่านะ
เสียงนุ่มเลยนะพูดถึงนะ ช่วงล่างก็ได้อยู่ รถเดิมๆน่ากลัวกว่านี้อีกนะ
ใช่ไหม
เวลาโค้งๆอ่ะ
โอ้โห เนี่ยนี่ยางยางของอะไรครับเนี่ย
ยางของบิดโตน อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม
โอ้โหขนาดยางบิโตแล้วเนี่ย ถ้าลงยางนะก็โอ้โห ดังเทศๆสักชุดนะหนึบเลยนะ
ได้ สามก็โอเคแล้วผมว่า เงียบ
เงียบเนาะ เอาไปได้รถฟุก
โอ้สูสีอยู่นะ
เนาะ ตีนต้นตีนต้นเราเราน่าจะกินนะตีนต้นเนี่ย
ตีนตัวเราน่าจะกินตีนปลายน่าจะสูสี
ตีนปลายน่าจะสูสีนะ
น่าจะเกิดขึ้นคอกันเลยทีเดียว
เออ
เอารถแก๊สเนาะไปไล่รถแต่งเขาเนาะ
เออ
แต่ส่วนมากรถลูกค้าจะไล่รถช่างไม่ค่อยทัน
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
ซึ่งการอธิบายไม่ถูกกันเพราะอะไรซีซีมันเยอะกว่า
เฮ้ย เสียงนุ่มดีนะเนี่ย
นุ่มไหม
เสียงนุ่มเสียงนุ่ม ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ถือว่ารำคาญนะพูดถึงนะ
มันมันคนละอารมณ์อารมณ์กับ
ใช่คนละลงกับรถเงียบ
คนละ เออ มันเขาเรียกว่ามัน มันอะไรนะ
ๆเร้าใจ